คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
ดับร้อยบนตลอดชีพสูตรที่2นะครับกดติดตามได้เลยเพื่อเทียบตัวเลขนะครับแล้วก็ดูสถิติว่าสถิติมันน่านำไปใช้ไหมในสูตรนั้น นะครับร่วมกันนะครับสถิติ เราแสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าสูตรคำนวณคำนวณยังไงแต่ว่า เรามาดูว่าสถิติที่มันเดินมาเนี่ยมันน่านำไปใช้ไหมเรามาดูนะครับ ผมใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่1บวกด้วย5คงที่เสมอ4บวก5คงที่เป็น9นะครับสูตรได้ง่ายแต่สถิติคุณดูจากเราเลย แล้วเลือกนำไปใช้9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ อันนี้ปี62นะปี62 9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1มีนาคม62คำนวณได้เลข5 5ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16มีนาคม62คำนวณเลข3 3ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1เมษายน62คำนวณได้เลข2 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16เมษายน62คำนวณเลข6 6ไม่พบในหลักร้อยบนครับ2พฤษภาคม62คำนวณเลข9 9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16พฤษภาคม62คำนวณเลข1 1ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1มิถุนายน62คำนวณเลข6 6ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16มิถุนายน62คำนวณเลข0 0ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1กรกฎาคม62คำนวณเลข2 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ15กรกฎาคม62คำนวณเลข0 0หลุดเป็นงวดแรกพบในหลักร้อยครับ อันนี้ปี62นะ11สิงหาคม62คำนวณได้เลข1 1ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16สิงหาคม62คำนวณได้เลข1 1ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1กันยายน62คำนวณเลข2เลข2ครับเรามาดูหน้าเลข2 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16กันยายน62คำนวณได้เลข3 3ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1ตุลาคม62คำนวณได้เลข2 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16ตุลาคม62คำนวณเลข9 9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1พฤศจิกายน62คำนวณได้เลข0 0ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16พฤศจิกายน62คำนวณเลข8 8ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1ธันวาคม62คำนวณเลข7 7ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16ธันวาคม62คำนวณเลข9 9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ30ธันวาคม62 1บวก5เป็น6ระดับเลข6ครับ6ไม่พบในหลักร้อยบนครับ17มกราคมปี63ครับขึ้นปี63แล้วนะ4บวก5เป็น9ระดับเลข9ครับ9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1กุมภาพันธ์63คำนวณได้เลข2 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16กุมภาพันธ์ปี63คำนวณเลข8 8ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1มีนาคม63คำนวณเลข3 3ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16มีนาคม63คำนวณเลข1 1ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16พฤษภาคม63คำนวณเลข0เลข0ครับลองดูเลข0นะ0ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1มิถุนายน63คำนวณเลข2 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16มิถุนายน63คำนวณเลข2 2พบในหลักร้อยบนครับต้องอยู่เป็นครั้งที่2นะอันนี้ปี63นะตั้งแต่ปี62นะ1กรกฎาคมปี63คำนวณเลข3 3ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16กรกฎาคมปี63คำนวณเลข1 1ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1สิงหาคม63คำนวณเลข6 6ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16สิงหาคม63คำนวณเลข6 6ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1กันยายน63คำนวณเลข2 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16กันยายน63คำนวณเลข8 8ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1ตุลาคม63คำนวณเลข8 8ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16ตุลาคม63คำนวณเลข6 6ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1พฤศจิกายน63คำนวณเลข9 9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16พฤศจิกายน63คำนวณเลข6 6นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ1ธันวาคม63คำนวณได้เลข9 9ไม่เป็นหลักร้อยบนครับ16ธันวาคม63คำนวณได้เลข8 8ไม่เป็นหลักร้อยบนครับ สักครู่นะครับนี้มันคอเดือนกัน16ธันวาคม63คำนวณเลข8นะเลข8เรามาดูนะครับ เลข8เลข8เลข8ไม่พบในหลักร้อยบนครับรางวัลที่1ของ30ธันวาคม63นะครับ30ธันวาคม63คำนวณเลขดับเป็นเลข3เลข3นะครับ เลข3เลข3พบในหลักร้อยบนครับหลุดเป็นครั้งที่4นะครับหลุดเป็นครั้งที่4นะครับ17มกราคม64ครับคำนวณหลักร้อยบนเลขดับได้เลข0นะครับลองดูกันนะ5บวก5 5บวก5คงที่เป็น10ใส่0นะครับเลข0นะ0 0ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1กุมภาพันธ์64คำนวณเลขดับเป็นเลข2เลข2นะครับลองมาดู เลข2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16กุมภาพันธ์64คำนวณเลขดับได้เลข8 8ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1มีนาคม64คำนวณเลขดับได้เลข3 3ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16มีนาคม64คำนวณเลขดับได้เลข7นะครับเลข7เรามาดูสักครู่ครับ เลข7 7ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1เมษายน64คำนวณเลขดับได้เลข5 5ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16เมษายน64คำนวณเลขดับได้เลข5 5พบในหลักร้อยบนคือเป็นครั้งที่5ครับตั้งแต่ปี62นะเป็นหลุด5ครั้งเท่านั้น2พฤษภาคม64คำนวณเลขดับเป็นเลข7 7นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ16พฤษภาคม64คำนวณเลขดับเป็นเลข4 4นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ1มิถุนายน64 1มิถุนายน64นะคำนวณเลขดับเป็นเลข7 7นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ16มิถุนายน64คำนวณเลขดับเป็นเลข6 6นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ1กรกฎาคม64คำนวณเลขดับเป็นเลข2 2นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ16กรกฎาคม64คำนวณเลขดับเป็นเลข0 0นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ1สิงหาคม64ครับ1บวก5เป็น6ได้ดับเลข6ครับ ดับเลข6นะ6ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16สิงหาคม64นะ0บวก5ได้5เห็นไหมครับใส่คำตอบเป็น5 5ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1กันยายน64 5บวก5คนที่เป็น10ได้ดับเลข0 0นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ ต่อมา16กันยายน64นะ5บวก5เป็น10ใช่ไหม10 10ตอนนั้นเข้าหน่วยมาวางก็เลข0 0นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ1ตุลาคม64นะครับ1บวก5คงที่เป็น6ได้ดับเลข6ครับ6นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ16ตุลาคม64ครับหน่วย10ร้อย หลักหน่วยรางวัลที่1คือเลข2 2บวก5 5 6เป็น7ได้ดับเลข7นะครับ เลข7นะลองดูครับ7นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ ต่อมาครับ1พฤศจิกายนละ1พฤศจิกายน64 045 037 2 95หลักหน่วยรางวัลที่1บวก5คงที่7บวก5เป็น7บวก5 7 8 9 10 11 12 12อาศัยเลข2นะครับในหลักหน่วยนะครับ เลข2เรารู้แล้วใช่ไหมเลข2เรามาตรวจสอบครับ2หลักร้อยบนเป็นเลข7 2ไม่เป็นหลักร้อยบนครับถูกต้องนะ16พฤศจิกายน64 032 761 2ตัวละ57 57นะเรามาดูหลักหน่วยรางวัลที่1คือเลข1 1บวก5 1บวก5เป็น6ใช่ไหมอันนี้พื้นๆเบอร์เลยนะ ง่ายๆ ก็1บวก5เป็น6ก็ได้ดับเลข6เป็นคำตอบในงวดที่จะถึงนะ16พฤศจิกายน64ออก032 711 2ตัวละ57นะครับ1บวก5เป็น6 6ได้ไปเราเป็น6นะ6เรามาดูนะครับ6ดับหลักร้อย1ธันวาคม64ออก077 258 2 82เลข6ไม่พบในหลักร้อยรางวัลที่1ครับ เรามาดูต่อ8บวก5 8 9 10 11 12 13ได้ดับเลข3 1ธันวาคม64คำนวณในส่วนของดับร้อยบนออกได้เลข3นะครับเรามาดูซิ16ธันวาคม64ครับออก6 3 9 2 3 5 2ตัวออก83ครับเลข3ไม่พบในหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมาเรามาดู16ธันวาคม64ครับเรามาดู หลักหน่วยรางวัลที่1คือเลข5 5บวก5เป็น10ใช่ไหมครับ10ก็ได้ดับเลข เดี๋ยวก่อนนะครับ5 5บวก5คงที่เป็น10 10ก็ใส่เลข0ถูกต้องไหมครับ เลข0 16ธันวาคม64คำนวณดับร้อยบนได้เลข0เลข0นะครับเรามาดูซิ30ธันวาคมครับออก819 068 2ตัวออก36นะครับ อันนี้เลข0ใช่ไหมมันก็จะรู้สึกจะหลุดไปก็จะเป็นหลุดครั้งที่5หลุดครั้งที่6 เพราะหลักร้อยบนเป็นเลข0ใช่ไหมครับแต่เราตามต่อนะครับอันนี้เพิ่งหลุดเป็นครั้งที่6สถิติตั้งแต่ปี62นะครับ โอเคนะครับเรามาดูนะครับ30ธันวาคมซิเป็นตัวเลขอะไร8 1 9 0 6 8 2 36ครับ8บวกด้วย5ของที่เป็น8 9 10 11 12 13ได้ดับเลข3ครับ นะครับ17มกราคม65ครับที่ออก880 1592ตัวล่างออก92นะครับเรามาดูนะครับเลข3ไม่พบในส่วนของหลักร้อยบนนะครับเรามาดูต่อนะครับ9หลักหน่วยรางวัลที่1 9บวก5คงที่9บวก5คงที่เป็น14 14แล้วใส่ค่าท้ายครับคือเลข4ครับ ดูสถิติประกอบ1กุมภาพันธ์65ครับ1กุมภาพันธ์65ออก9 3 3 9 4 4 3 0 8 2ตัวล่างออก30นะครับ เลข4ไม่พบในตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมา1กุมภาพันธ์65ครับเรามาดู หลักหน่วยรางวัลที่1ครับคือเลข8 8บวก5คงที่8 9 10 11 12 13ฮะ ได้เลข3 17กุมภาพันธ์65ครับออก0 9 8 5 9 7 2ตัวล่าง57นะครับเลข3ไม่พบในหลักร้อยรางวัลที่1ครับเห็นไหมครับต่อมาครับ0 9 8 5 9 7 2ตัวล่าง57หลักหน่วยรางวัลที่1คือเลข7ครับ1 7บวก5คงที่เป็น12 7บวก5ที่เป็น12ใส่2ได้ดับเลข2ครับ1มีนาคมครับออก0 6 1 9 0 5 2ตัวล่างออก07ครับดับร้อยบนใช่ไหมเลข2ไม่พบในหลักร้อยบนเห็นไหมครับ ต่อมาเรามาดู1มีนาคม65 0 6 1 9 0 5 2ตัวล่าง07นะครับ5บวก5เป็น10 10ก็ได้ดับเลข0เรามาดู เลข0 0นั้น16มีนาคมออก7 3 7 8 6 7 2ตัวล่าง03นะครับ เลข0ไม่พบในหลักร้อยรางวัลที่1เห็นไหมครับต่อมา16มีนาคม65ครับ7 3 7 8 6 7 2ตัวล่าง03 7บวก5เห็นไหมครับอันนี้0ไม่พบในหลักร้อยนะต่อมา7บวก5เป็น12ใช่ไหมได้ดับเลข2 1เมษายนครับ65ออก9 7 0 6 1 8 2ตัวล่างออก10เลข2ไม่ปรากฏในหลักร้อยรางวัลที่1นะครับเรามาดูครับ เราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่1คือเลข8 8บวก5คงที่เป็น13ใส่3โอเค16เมษายน65ครับออก3 9 5 9 1 9 2ตัวล่าง58เลข3ไม่พบในหลักร้อยบนครับเรามาดู หลักเราใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่1ครับคือ9 9บวก5คงที่เป็น14ใส่4ครับได้ดับเลข4นะครับ
อันนี้เป็นสูตรของ ดับร้อยบนตลอดชีพสูตรที่2สถิติเข้าตั้งแต่ปี 62 นะครับ ดูสถิติ ประกอบกันด้วยนะครับในการตัดสินใจ นำไปใช้อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ ใครไม่กดติดตามถือว่าพลาดมาก